พลังงานจังหวัดครับ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนาเหลงนะครับ ก็ได้มองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการ ใช้พลังงาน ทดแทนนะครับ
จนถึงณวันนี้เนี่ย มีวิธีการหรือว่าขั้นตอนของการแก้ปัญหา
การทำงานให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ท้องถิ่นนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญ
เชิญพี่น้องในพื้นที่มาพูดคุยมาทำประชาคมในสิ่งที่
เรื่องปกติแล้วนะครับโดยปกติในแต่ละเดือนนั้นเรามีการจัดประชุมครับโดยเราได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับและก็ชี้แจงในเรื่องของข้อเราเน้นกลุ่ม แกนนำนะครับ
กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลนาเหลงเข้าร่วมกับกระแสต่อต้านกับความสะดวกสบายเนี่ยต้องมีแน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวปัญหาต่างๆเหล่านั้นเราจะ
พลังงานได้มอบหมายให้สำนักงานจังหวัดนะครับ ได้ ร่วมกับทาง ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคัดเลือก พื้นที่นะครับ หรือตำบลนะครับหรือชุมชนที่สนใจและสมัครใจ เข้ามานะครับกระทรวงพลังงานเราได้พบว่านะครับเรื่องของ ทิศทางของพลังงานเริ่มมีความขาดแคลนนะครับ เรื่องของ น้ำมันหรือพลังงานหลักที่ใช้
หนึ่งว่าตำบลนาเหลงของเรานั้นสภาพพื้นที่หรือว่าพี่น้องเนี่ยประชากรพื้นที่
ผู้ฟังก็คงจะพอจะทราบชื่อหรือคุ้นๆชื่อกับอำเภอนบพิตำนะครับ เนื่องจากว่า
น้ำท่วมหนักในพื้นที่ตำบลนาเหลงก็เจอหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับแล้วก็
ของ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับและสำคัญที่สุดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันครับในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับและสำคัญที่สุดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาเหลงของเราผู้การดังกล่าวได้นะครับแต่อาจจะเป็นโชคดีที่ทางองค์การบริหาร
ในการใช้แก๊สหุงต้ม แอล พี จี เนี่ยนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับผมเรียนว่า แนวโน้มพลังงานเหล่านี้ก็จะจะหมดหมดไปแล้วก็จะน้อยลงราคาก็จะสูงขึ้นนะครับได้บอกต่อจะได้บอกเรียกว่าบอกบอกได้ใช้เป็นนะครับ
เรื่องความสุขสันต์นะครับ ผมธนาดลศรียัง
มาครับเตือนในพื้นที่จะมาเรียกว่าเมื่อผ่านโครงการแล้วเนี่ยทำจริงไหม ปัญหาอุปสรรค
ต่อนะครับช่วงเหลือง นะครับเพื่อรวมกับ
เป็นอสปน หมู่สามตำบลนาเรงและก็เข้าเป็นกรรมการนะครับ
เป็นอาสาสมัคร
มีมีประหยัดพลังงานตรงนี้ได้เป็นต้นใจอยู่แล้ว
แต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเปรียบเทียบได้
ไม่เคยสร้างพักและก็คือไม่เคยรวมกิจกรรมจุดนี้นะคะ ก็อยู่มานะคะองค์การบริหารส่วนตำบลนาเร่งเนี่ย
อยากจะพากันได้เป็นสิ่ง ชุมชนต่างๆที่ลังเลที่ไม่แน่ใจว่าเรามีวัตถุดิบแต่ว่า
เราทานกันหน่อย ครับ
นะแพทย์ด้านแพทย์ด้านพลังงานนะครับก็ตอนนี้กำลังรวบรวมพลังงานประจำจังหวัดของจังหวัดก็คือดีกันอย่างนี้คีรีแพทย์เชิญครับท่านเดียวก่อนครับ
เราก็มัดกันไหมก็คือมัดกันไหมกันได้ จอกอันแก้วเอาไม้ก่อนล่างนะครับนะไม่เจอกันนะ
เปิดไปเรื่อยๆอีกตัวหนึ่ง
นี่ตะแกรงใจท่านตรงนี้ตะแกรงใจท่าน ตรงนั้นจะเป็นรู กับน้ำมัน แกะออกเลย
เอาฟอร์เต็มเต็ม
ได้ มา
มุมเลยไม่ช่วย
มันไม่ช่วยเลย
ไอ้พวกอย่างทุกเดือนปฏิเสธถ้าเลื่อนได้ก็
ทีนี้เราแยก